แกะก่อนโอ้ยมัดมามัดมัดมาดีครับ ต้องลุ้นว่าเขาจะฝากอหย่างมาแน่
แค่ขอกันไกลนะ พูดอยู่พูด
เขาจะว่าจะฝากมาให้หลายอย่างอยู่โอ้นอนเพิ่งตื่นได้เมื่อกี้เนี่ยว่าที่ไปนอนน่ะหลานมันกวนแล้วมันนอนทำหาหากินเหล้าเราไปเนี่ย มีเหล้าขาวมาเนาะหล่นอยู่เนี่ยมีเหล้าขาวจากบ้านมาพานมาเลย
ตาบอด
นี่ของตาพ่อครับ เปิดออกมาอย่างแรกคือ โอ้
บักงวง
หนังสือพิมพ์ว่าแม่น
เออ
ยังกรอบมันคือพิมพ์ดิ
ปฏิทิน
ปฏิทินเออ อันนี้ครับอัน
โอ้
ถอยออกมาเขาอัด
นี้คือ
มาสิ
วิดีโอ
มะม่วงกวน
ปฏิบัติน้ำเนาะ
นี่มะม่วงกวนนะครับสามสามถุงโอ้นี่กวนกับมือนี่แซ่บบักอันนี้โอ้คือเละแท้ อันนี้บักม่วง แก้ว แมนบ่ฮือแมน โอ้ที่ถุงอยู่ อันนี้ยังนี่
ไก่
ไก่
คุณไก่
ไก่บ้านครับไก่บ้านสองโต โตบักใหญ่หนึ่งโอ้ยได้กินไก่บ้านอบแล้วบ่เลย
ตัวเดียว
นี่ต้ม นี่ใบหมอนพร้อมครับ อันนี้ใบมะขามเขามาให้ใบมะขามอ่อนเมืองอยากให้ต้มใส่ไก่บ้านนี่แซ่บแท้ขอบอก นี่บักนาวอยู่ประมาณ สามสิบหน่วยนี่แหละเออใครอยู่ บักกระบอกม่วงครับนี่แหละ มีม่วงสุกม่วงดิบ เบิดแล้วครับ นี่แหละครับที่บ้านบ้านป่อพานฝากมาให้ ขอบคุณครับตาเขียวขอบคุณครับได้ตัวอ้าว
เมียน